ใน episode ที่แล้วผมได้สอน basic ของการทำ GUI และสอนเรื่อง Scale กับ Offset ไปแล้ว ในคลิปนี้เป็น episode ที่ 2 ผมจะมาสอนเรื่อง Property ต่างๆ ของ GUI เพื่อที่คุณจะได้ทำ GUI ให้สวยขึ้นแบบง่ายๆกันครับ แต่ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ ผมแนะนำให้ตั้งใจดูโฆษณาจากผมก่อน ก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปนะครับ ผมอยากให้ตั้งใจฟังสิ่งที่ผมจะพูดสั้นๆนี้ให้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะมีคุณค่ากับทุกๆคนมากๆเลย และผมก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดโอกาสดีๆอย่างนี้ครับสำหรับใครที่สนใจเรียนเกี่ยวกับการพัฒนา map Roblox โดยเน้นที่เรื่องของการเขียนสคริปต์แต่เบื่อที่จะมาศึกษาจาก YouTube ซึ่งมีแต่คลิปคุณภาพต่ำ แล้วก็มีแต่คลิปแจกฟรีโมเดล แจกฟรีสคริปต์ อันนี้สำหรับคนที่พร้อมจะลงทุนกับความรู้นะครับ ผมแนะนำ Scripter School ครับ Scripter School เนี่ยเป็นเหมือนโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่ผมสร้างขึ้นมา เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนสามารถสร้าง map ด้วยตัวเองได้ โดยเน้นที่การเขียนสคริปต์เป็นหลักครับ สิ่งที่ทุกคนจะได้เมื่อเข้า Scripter School ไปแล้วเนี่ยก็มีดังนี้ครับหนึ่งคือคุณจะได้เรียน Scripting Course ที่ผมสอนด้วยตัวผมเอง ซึ่งคอร์สนี้ผมจะพาทุกคนไปเรียนรู้ทักษะการเขียนสคริปต์ตั้งแต่พื้นฐานจนถึงขั้นสูงครับ มูลค่าของคอร์สนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 1,500 บาท 2 ก็คือคุณจะได้เรียน Simulator Workshop Course ครับ ซึ่งคอร์สนี้ผมจะพาทุกคนไปเขียนสคริปต์และสร้าง map แนว Simulator ด้วยตัวเอง โดยไม่ใช้ฟรีโมเดลและฟรีสคริปต์แต่อย่างใดครับผม มูลค่าของคอร์สนี้จะอยู่ที่ 2,500 บาทครับ 3 ก็คือคุณจะได้เข้า Discord ของ Scripter School ครับ ซึ่งใน Discord นี้คุณสามารถมาพูดคุยปรึกษาหรือมาสร้าง connection กับ Scripter ที่เรียนจากผมได้ ปัจจุบันนี้ก็มีสมาชิกมากกว่า 150 คนแล้วครับ และมีแค่ใน Discord นี้เท่านั้นนะครับที่คุณจะสามารถเข้าถึงผมโดยตรงได้ มูลค่าของ Discord นี้นะครับจะอยู่ที่ 500 บาท 4 ก็คือคุณจะได้บริการวิเคราะห์สคริปต์โดย BoatDev ครับ ผมจะทำการวิเคราะห์สคริปต์ที่คุณให้มาแบบละเอียดครับว่ามีตรงไหนที่ควรปรับปรุง มีตรงไหนที่ดีอยู่แล้ว และตรงไหนที่ควรทำต่อไปนะครับ ซึ่งบริการนี้ผมตั้งราคาไว้ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าเป็นบริการที่ผมทำให้คุณแบบตัวต่อตัวเลยครับ มูลค่าของบริการนี้ก็คือ 2,000 บาทครับ และในอนาคตนะครับคุณจะได้เรียนออนไลน์แบบสดกับผมครับ ซึ่งคอร์สออนไลน์แบบสดนี้จะมีมูลค่าอยู่ที่ 4,000 บาทครับ และคุณก็จะได้เรียนคอร์สอื่นๆจากผมครับ เช่นคอร์สพัฒนา map ยังไงให้มีคนเล่นเยอะ หรือว่าคอร์สสอนหารายได้จากการพัฒนา map หรือคอร์สอื่นๆครับ และก็จะได้เรียนคอร์สสอนด้านอื่นๆเกี่ยวกับ Roblox Studio จากผู้เชี่ยวชาญครับ โดยผมจะจ้างคนที่เชี่ยวชาญด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการปั้นโมเดล การทำ GUI การทำแอนิเมชันและด้านอื่นๆ ที่เกี่ยวกับ Roblox Studio มาสอนใน Scripter School ครับ โดยทั้งหมดนี้มีมูลค่ารวมกันมากกว่า 10,000 บาทครับผม แต่ราคา 10,000 บาทนี้ผมไม่ขายครับ ผมขายในราคา 999 บาทเท่านั้น ซึ่งมันถูกกว่าราคาเต็มถึง 10 เท่าเลยครับ และในอนาคตราคามันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ผมแนะนำให้ไปดูคลิปแนะนำคอร์สที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description ก่อนนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจรายละเอียดของ Scripter School มากขึ้น แล้วก็จะได้รู้ว่าถ้าจะเข้าเนี่ยควรทำยังไงบ้างครับ และถ้าหากว่ามีคำถามใดๆที่เกี่ยวกับ Scripter School นะครับ ก็ให้ไปคอมเมนต์ในคลิปแนะนำ Scripter School นะครับ ไม่ต้องแอดผมมาส่วนตัวนะครับ ขอบคุณครับ โอเคนะครับทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะ คลิปที่แล้วเนี่ยผมได้สอนไปในเรื่องของ basic ของ GUI แล้วก็สอนในเรื่องหน่วยของ GUI นะฮะ ก็คือเป็นหน่วย Scale กับ Offset เนาะ อันนั้นนะเป็นพื้นฐาน จริงๆ เรายังไม่ได้สร้าง GUI กันเลย และใน episode เนี้ยผมจะมาสอนเรื่องของการสร้าง GUI ให้สวยขึ้นละ เรื่องของการใช้ property ต่างๆ ของ GUI นะฮะ ซึ่งมันก็มี เยอะมากๆเลย ผมคิดว่าใน episode เดียวในคลิปเดียวเนี่ยอาจจะไม่จบนะฮะเรื่องของ property เพราะมันเยอะจริงๆนะแต่ผมพยายามที่จะสอนสิ่งที่มันสำคัญมากที่สุดให้ได้ก่อนไอสิ่งอื่นๆที่ยังไม่สำคัญเท่านี้ก็ยังไม่สอนนะฮะเอาไว้สอนในคลิปอื่นๆเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับก็ให้ไปย้อนไปดูคลิปที่แล้วก่อนเนาะเพื่อที่ว่าคุณจะได้เข้าใจในสิ่งที่ผมจะสอนในคลิปนี้ในซีรีส์นี้นะครับก็เป็นซีรีส์เกี่ยวกับการทำ GUI เนาะซึ่งอันเนี้ยจริงๆมันควรจะเป็นเนื้อหาใน Scripter School นะครับควรจะเป็นเนื้อหาในคอร์สของผมนะครับที่คุณต้องเสียเงินซื้อ แต่ผมทำคลิปนี้มาสอนฟรีๆเลย เพราะว่าเรื่องของการสร้าง GUI เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับ Scripter มากนัก Scripter School ของผมเนี่ยมันเกี่ยวกับการเขียนสคริปต์แต่เรื่องของการสร้าง GUI เนี่ยมันเป็นเรื่องที่นอกเหนือจากสคริปต์แต่ Scripter ก็ควรที่จะเรียนอยู่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยสอนสิ่งที่ผมรู้เนี่ยฟรีๆใน YouTube แต่ถ้าใครที่สนใจที่จะเขียนสคริปต์นะฮะหรือว่าคุณอาจจะสนใจที่จะสร้าง map Roblox นะฮะสนใจที่จะเรียนเนื้อหาที่มันเข้มข้นมากกว่านี้นะฮะเนื้อหาที่มันเป็นการสอนแบบล้วนๆ100%เลย ผมแนะนำ Scripter School ราคาไม่แพงครับ ประมาณ 999 บาทนะตอนเนี้ยนะครับประมาณ 1,000 ตอนนี้นะครับในอนาคตราคาอาจจะเพิ่มเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบนะฮะเพราะว่าคุณค่าของคอร์สมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตามเนื้อหาที่ผมสอนในคอร์สนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรีบโอเคครับงั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็ใน episode ที่แล้วนะครับสิ่งที่ผมได้สอนไปก็คือการสร้าง GUI ต่างๆ Scene GUI แล้วก็ frame อันเนี้ยเป็น 2 อย่างที่ผมสอนฮะผมจำได้ว่าผมสอนเนาะผมไม่แน่ใจว่าอันอื่นผมสอนไปหรือยังนะครับแต่ 2 อันเนี้ยผมสอนแน่นอน แล้วก็ผมได้สอนให้ใช้ plugin นะฮะ Auto Scale Light นะฮะซึ่งเป็น plugin ที่ขาดไม่ได้ แล้วเราก็ต้องปรับ position เป็น scale นะปรับไซส์เป็น scale ด้วยงั้นเรามาทำความรู้จักกับ property แรกกันเลยนะครับก็คือ anchor point นะฮะอันนี้น่าจะบอกไปแล้วนะครับก็คือจุดศูนย์กลางของ GUI นั้นนั่นเองนะของ UI นั้นนั่นเองนะซึ่งก็จะเป็นจุดดำๆแบบนี้ วิธีการปรับนะครับมันก็จะใช้หน่วยเป็นหน่วย scale เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ 0.5 นะฮะในการให้มันอยู่กึ่งกลาง ประมาณนี้ อันต่อมานะครับ automatic size อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะฮะผมไม่เคยรู้มาก่อนนะเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่สอน background color นะฮะอันนี้คือสีของ background นะครับหรือก็คือพื้นหลังนั่นเอง ตอนนี้มันเป็นสีขาวนะฮะซึ่งค่าที่ใช้นะฮะจะเป็น RGB นะครับ red green และ blue นะครับซึ่งเราสามารถที่จะปรับค่า RGB ตรงนี้ได้สูงสุดของมันก็คือ 255 ต่ำสุดก็คือ0นะฮะเป็นค่าสี RGB นั่นเอง แต่ผมไม่แนะนำให้ปรับด้วยตัวเลขแบบนี้นะฮะเพราะว่าผมมั่นใจเลยว่าไม่มีใครแบบมาทำแบบนี้หรอกนะฮะเสียเวลาแล้วก็ยากนะฮะวิธีที่ดีกว่านั้นนะครับก็คือให้คลิกไปตรงนี้นะตรงสีนี้เลยนะมันก็จะขึ้น select color ตรงนี้มานะก็จะมี basic color ที่ใช้บ่อยๆนะฮะเลือกเอาได้เลย หรือทุกคนอาจจะเลือกสีเอาเองจากวงล้อสีตรงนี้ได้ อันนี้ก็เลือกเป็นตัวสีเนาะแล้วก็เป็นเลือกเป็นความมืดของสีนะประมาณนี้ ผมก็จะเอาสีประมาณนี้นะครับสีมิ้นท์แบบว่าจางๆ แบบนี้นะครับแล้วก็กดโอเคไปเห็นไหมมันก็จะปรับค่าสีให้เองเลยนะครับผมอันนี้ก็คือ background color 3นะฮะซึ่งค่า property ที่ใช้เนี่ยมันจะเป็นค่าที่เรียกว่า color 3 ทีนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของสคริปต์และนะฮะไม่เกี่ยวกับการทำ GUI สักเท่าไหร่นะจะเป็นเรื่องของสคริปต์ที่ต้องรู้ว่ามันคือค่า color 3 ก็ข้ามไป background transparency นะฮะอันเนี้ยชื่อเต็มมันคือ background transparency background ก็คือ background transparency ก็คือ transparency นะฮะเป็นค่าความโปร่งใสนะโดยจะมีตั้งแต่0ถึง1ก็คืออยากจะให้มันโปร่งใสมากเท่าไหร่ ถ้า 1 ก็คือโปร่งใสจนหายไปเลย เราสามารถปรับได้ตรงนี้นะฮะไม่สำคัญ border color 3 นะครับก็จะเป็นค่า color 3 อีกแล้วนะก็คือค่าสีนั่นเอง Border คืออะไร border คือขอบเป็นขอบของตัว UI นี้ขอบของเฟรมนี้เราเลือกสีได้นะผมก็จะเลือกสีประมาณนี้ แต่ก่อนอื่นฮะจะเห็นสังเกตได้ว่ามันจะไม่โชว์กรอบมา เพราะว่า property อันนี้เรายังไม่ได้ปรับนะฮะก็คือ border size pixel ก็คือจะเป็นหน่วย pixel นั่นแหละก็คือเป็น border size ก็คือขนาดของขอบนะตอนนี้มันเป็น0อยู่เราสามารถปรับเป็น 5 ได้นะเห็นไหมมันก็จะใหญ่ขึ้นนะฮะปรับเป็น 3 ก็จะประมาณนี้ ผมจะเอาสักประมาณ 5 แล้วกันนะฮะแล้วก็สีเนี่ยผมจะเปลี่ยนสี วิธีการเปลี่ยนสีขอบ ผมแนะนำว่าให้ใช้สีที่เข้มกว่าสี background อันนี้เป็น basic ของการทำ GUI ให้สวยนะครับเท่าที่ผมรู้ แล้วอาจจะปรับกะเอาเองก็ได้ว่าให้มันเข้มกว่าสี background ประมาณนี้ หรือเทคนิคที่ผมใช้นะครับก็คือกด pick screen color ตรงนี้ มันก็จะเอาตัวดูดสีมานะไม่ว่าเราจะเลื่อนเมาส์ไปที่ไหนนะฮะสีมันก็จะปรับตามตำแหน่งที่เมาส์อยู่ผมก็จะเอาสีเดียวกับ background แล้วผมก็จะทำการเพิ่มความมืดให้มัน ประมาณนี้เห็นไหมมันก็จะค่อนข้างสวยแล้วค่อนข้างสวยขึ้นนิดหนึ่งนะฮะ border mode นะครับเป็นโหมดของขอบเป็นโหมดของกรอบ inset ก็คือกรอบอยู่ข้างในกรอบจะอยู่ข้างในนะเห็นไหมมันจะไม่เกินจากขนาดจริงของมันเลย ขนาดจริงของเฟรมนะมันจะไม่เกินเลย ส่วน middle นะฮะอันนี้ก็คืออยู่กึ่งกึ่งกลางๆนะฮะประมาณนั้นนะฮะอาจจะเกินมานิดหน่อย แล้วก็ outline ก็จะเกินมาเลย จะออกมาเลยนะฮะจะไม่ยุ่งกับข้างในเลยนะฮะก็ให้ทุกคนเลือกใช้กันเอาเลย interactable อันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรนะฮะ layout order อันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเขียนสคริปต์เพราะฉะนั้นผมจะไม่สอน name ก็คือเป็นชื่อของเฟรมนี้นะฮะอันนี้สอนไปแล้วนะเราสามารถปรับได้นะผมก็จะไม่ปรับนะ parent ก็คือ parent นะฮะปรับไม่ได้ position ก็คือตำแหน่ง โดยมันจะมีแค่ 2 แกนก็คือ x y สาเหตุที่มันมีแค่ x y เพราะว่ามันไม่ใช่ 3 มิตินะฮะ ไอการทำ GUI พวกเนี้ยมันคือเป็น 2 มิติ ก็คือมันติดอยู่แค่ที่หน้าจอ มันไม่ได้มีความลึกนะฮะ มันไม่เหมือนโมเดล โมเดลเนี่ยจะเป็น 3 มิตินะฮะ GUI พวกเนี้ยมันจะเป็น 2 มิตินะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีแค่แกน x กับแกน y นะจะไม่มีแกน z นะครับผม ซึ่งค่าตอนเนี้ยก็จะใช้เป็น scale นะ อันนี้ผมสอนไปแล้วนะฮะ เรื่องของ scale และ offset สอนในคลิปที่แล้ว rotation ก็คือการหมุนของมันนะฮะ ก็คือหมุนได้เลยนะฮะ องศาของมัน ผมก็จะ ไว้0นะฮะไซส์ก็คือขนาดของไอ้เฟรมเนี่ยซึ่งก็มีทั้ง scale และ offset เนาะก็เหมือนกับ position เลยก็ประมาณนี้ size constraint อันนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไรข้ามนะฮะสไตล์ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรข้ามไปก่อนนะอันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะแต่เหมือนจะเป็นแบบสไตล์ที่เขามีมาให้แล้วเราไม่ต้องทำเองอะไรประมาณนั้นนะแต่แบบดั้งเดิมของมันคือ custom นะฮะ visible นะอันนี้ค่อนข้างสำคัญก็คือเราจะให้มันโชว์หรือเปล่า ถ้าไม่ให้มันโชว์ก็เอาติ๊กถูกออกนะแต่ถ้าให้มันโชว์ขึ้นมาก็กดไปนะฮะอันนี้จะสำคัญตอนที่เราเขียนสคริปต์ระบบเปิดปิด GUI เช่นเวลาที่ปิดเนี่ยก็ทำให้ visible เนี่ยกลายเป็น false ก็คือให้ visible เนี่ยติ๊กถูกหายไป แต่ถ้าอยากจะให้มันเปิดขึ้นมา พอผู้เล่นกดปุ่มเปิดปุ๊บก็ให้ค่า visible เนี่ยเป็นติ๊กถูกหรือว่าเป็น true นั่นเอง z index ก็คือเราอยากจะให้มันโผล่ขึ้นมาตอนไหน เราอยากจะให้มันเนี่ยอยู่ข้างหน้า GUI ไหนอย่างเช่นผมมี GUI อีกอันหนึ่งรวดเร็วเลยนะฮะสีแดง ตอนเนี้ยเห็นไหม GUI สีแดงเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าเฟรมนะมันทับเฟรมไปเลย แต่ผมอยากจะให้ไอ้เฟรมเขียวๆเนี่ยมันอยู่ข้างหน้า GUI แทนทำยังไง ก็คือจะเกี่ยวกับ Z index ตรงนี้ ก็คือถ้าเฟรมไหน ถ้า GUI ไหนมี Z index เยอะกว่า GUI อื่นนะมันก็จะ ทับ GUI อื่นนั่นเองนะฮะ Z index ของไอ้สีเขียวเนี่ยเป็น 5 แต่ Z index ของตัวเฟรมสีแดงเนี่ยเป็น1นะฮะ 5 มากกว่า 1 เพราะฉะนั้นไอ้เฟรมสีเขียวเนี่ยก็เลยทับตัวสีแดงนะก็เลยอยู่หน้าตัวสีแดงประมาณนั้น แล้วก็มีอะไรอีก น่าจะแค่นี้นะครับสำหรับตัวเฟรมนะไม่มีอะไรมากเลย โอเค อันนี้ก็หมดแล้วนะครับสำหรับ property ของเฟรมต่อมานะฮะสิ่งที่ผมอยากจะให้รู้จักนะฮะก็คือ text label กับ text button หรือว่า text box ไอ้พวกนี้จะเป็น UI ประเภท text นะฮะ text มันก็คือข้อความนั่นเอง โดยข้อความที่อยู่นิ่งๆ ก็คือ text label นะฮะ ส่วนข้อความอีกอันหนึ่งก็คือ text button นะ ก็คือจะเป็นข้อความแบบปุ่มนะที่เราสามารถกดได้นะฮะ กดปุ่มได้เห็นไหมพอเวลาที่เราเอาเมาส์ไปวางเนี่ยเห็นไหมสีมันก็จะเปลี่ยนนะเป็นสีทึบๆนั่นเองนะฮะ แต่คลิปนี้ผมจะสอนแค่ text label นะฮะ เพราะว่าผมจะสอนแค่พวก property ไง เห็นไหมมันอยู่ข้างหลังเนี่ย วิธีการให้มันอยู่ข้างหน้าก็คือปรับ z index ให้เยอะขึ้น แต่ทำไมโอเคมันต้องเป็น 6 นะฮะเยอะกว่า 5 text label เนี่ยมันจะเยอะกว่าตัวเฟรมละ anchor point ผมจะเอาสัก จุด5.5 ให้มันอยู่ตรงกลาง มีอะไรบ้าง background color นะครับ ก็คือสี background นะฮะ ไม่ใช่สีข้อความนะฮะ เป็นสี background เราปรับได้ ปรับสี background ได้ แต่ผมไม่ปรับนะ background transparency ก็คืออยากให้มันจางลงไหม background อะตัวข้อความจะไม่จางลง จะจางลงแค่ background border color ก็คือกรอบกรอบของ background อีกแหละ ไม่ใช่กรอบของข้อความนะฮะ อันนี้อย่าสับสน border mode border size pixel นะครับ ก็เหมือนกับเฟรมเลยนะฮะ จะไม่สอนซ้ำ position ก็เหมือนกับเฟรม size ก็เหมือนกับเฟรม z index ก็เหมือนกัน แต่จะมีแท็บที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ text นั่นเองนะ ก็คือข้อความอันนี้ค่อนข้างจะยากขึ้นมานิดหน่อยละ font face ก็คือเป็นรูปแบบของฟอนต์ที่เราจะใช้ เห็นไหม Banker ก็จะเป็นฟอนต์แบบนี้ Scripter อันนี้ก็คือเป็นฟอนต์ที่ทาง Roblox เนี่ยเขามีมาให้อยู่แล้ว ที่ผมจะแนะนำให้ใช้นะ ถ้าใครที่ทำแบบแนวแบบ Simulator หรือว่าแบบแนวที่มันแบบมีความเป็น low poly อะฮะแบบแนวที่มันมีความเป็นการ์ตูนนะฮะ ผมแนะนำให้ใช้เป็นฟอนต์นี้นะฮะ Luckiest Guy นะฮะ ไม่ก็ Fredoka One นะครับ หรือไม่ก็ Bankers นะฮะ มีอยู่ 3 อัน แต่ที่ผมใช้บ่อยมากที่สุดก็คือ Fredoka One เพราะว่ามันสวยแล้วมันก็ไม่ได้ดูเลอะเทอะตรงสไตล์ตรงนี้นะครับ ก็จะมีสไตล์ให้เลือกตัว B ก็คือความทึบของมัน อยากจะให้ข้อความเนี่ยทึบไหมเป็นตัวเข้มไหมถ้ากดไปเห็นไหมมันก็จะเข้มขึ้นนิดหน่อย เอาติ๊กถูกออก อันนี้ก็คือความเอียงนะไอตัว i ตรงนี้นะอยากให้มันเอียงหรือเปล่านะผมไม่อยากให้เอียงก็ไป line height อันนี้เป็นเรื่อง advanced นะไม่สอน อันนี้ก็ไม่สอน rich text นะฮะจริงๆมันก็ค่อนข้าง advanced แหละ แต่ว่าผมก็จะสอนแล้วกัน เพราะว่าในอนาคตเราอาจจะได้ใช้ rich text ก็คือมันจะเป็นประเภทข้อความแบบอีกแบบหนึ่งอ่ะเป็นข้อความแบบอัปเกรดขึ้นมานะฮะเป็นข้อความอัปเกรดผมจะเรียกว่าซูเปอร์ข้อความแล้วกันก็คือถ้าเราติ๊กถูกไปเนี่ยมันจะเป็นข้อความประเภทที่แบบอัปเกรดขึ้นมาแล้วเราสามารถที่จะมีลูกเล่นให้ใช้เยอะนะฮะเอางี้ดีกว่า แต่สำหรับมือใหม่ไม่จำเป็นนะเอาออกไป text ก็คือข้อความที่เราจะพิมพ์ลงไปนะครับเราอยากให้มันข้อความเป็นอะไร ผมก็จะอาจจะตั้งข้อความว่า hello world นะฮะซึ่งค่าที่ใช้ของ text เนี่ยมันคือค่า string ค่าที่เราพิมพ์ไปเนี่ยคือค่า string เป็นค่าข้อความนั่นเองนะอันนี้ถ้าใครไม่รู้ว่า string คืออะไรนะฮะให้ดูคลิปสอนเขียนสคริปต์เลยนะฮะผมได้สอนไว้หมดแล้วคลิปฟรีนะฮะพอเรากด enter ไปนะฮะ hello world มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ text color 3 นะฮะก็จะเป็นค่า color 3 อีกแล้ว อันนี้ก็คือค่าสีของ text เราเลือกสีได้นะเนี่ยเห็นปะ ผมก็จะเอาสีดำเหมือนเดิมนะเอาสีขาวดีกว่านะฮะเพราะว่าผมจะมาสอนเทคนิคที่ผมใช้ text direction นะฮะก็คืออยากจะให้ข้อความมันเดี๋ยวผมปรับเป็นสีดำก่อนนะ สมมุติว่าเราสร้างแอนิเมชันให้ข้อความเนี่ยเป็นแอนิเมชันแบบว่าเออมีตัวอักษรพิมพ์ขึ้นมาเนี่ยเราอยากจะให้มันปรากฏจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้าย ถ้าอยากให้ซ้ายไปขวาก็ left to right ถ้าอยากให้ขวาไปซ้ายก็ right to left ไม่มีใครปรับหรอกครับ ส่วนใหญ่เขาปรับ auto กันหมด อันต่อมานะครับ text scale อันเนี้ยเป็นตัวช่วย เวลาที่เราปรับตัวไซส์ของข้อความเนี่ย ตัวไซส์ของ text นะฮะ ขนาดของ text เนี่ย เวลาที่เราปรับเราคือเราปรับตรงนี้ใช่ไหมปรับตรง text size ตรงเนี้ยปรับได้นะฮะ ปรับเกินขอบก็ได้ เข้าหาขอบแบบนี้ก็ได้ แต่บางทีเนี่ยเราขี้เกียจมาปรับเองนะครับ เราอยากจะให้แบบไซส์ของ text มันเนี่ยพอดีกับกรอบเลยอะก็แค่กดตรงนี้นะครับ text scale ตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหมพอดีเลยนะไม่เกินแล้วก็ไม่น้อยไป ซึ่งพอเราปรับ text scale แล้วเนี่ย text size เราจะปรับอะไรมันก็ไม่มีผลแล้ว ซึ่งผมก็แนะนำให้ใช้นะ ผมใช้ตลอดนะครับ text scale อันต่อมานะครับ text stroke color 3 นะครับ text stroke คืออะไร stroke เนี่ยมันคือกรอบหรือว่าขอบของข้อความนั่นเอง มันจะไม่เหมือนกับ border color 3 นะฮะไม่เหมือนกัน border color 3 มันเป็นของกรอบใช่ไหมมันเป็นของเฟรมใช่ไหม stroke เนี่ยมันจะเป็นของข้อความและมันปรับขนาดไม่ได้นะฮะ อันนี้แย่หน่อยก็คือมันปรับขนาดของ stroke ไม่ได้ ปรับขนาดของกรอบไม่ได้ ปรับได้อย่างเดียวก็คือ text stroke transparency หรือก็คือความโปร่งใสของมัน ซึ่งดั้งเดิมของมันก็คือเป็น1เนาะก็คือมันจะไม่มีขอบ แต่ถ้าอยากให้มีขอบก็ปรับเป็น0เลยครับ เห็นไหมมันก็จะมีขอบและมันจะทึบหน่อย แล้วเราก็ปรับ text stroke color 3 ตรงนี้นะฮะ ผมจะปรับเป็นสีดำแต่ผมจะทำให้ text color 3 เนี่ยเป็นสีขาว เห็นไหมมันจะเป็นแนวนี้นะฮะ ซึ่งผมใช้บ่อยมากๆ ไอ้ text color 3 เป็นสีขาว แต่ว่าขอบเป็นสีดำเนี่ยผมใช้บ่อย text transparency นะฮะ ก็คือความโปร่งใสของตัว text นะฮะ ตัวข้อความนะ ซึ่งมันก็เป็นศูนย์เนาะดั้งเดิม เราอาจจะให้มันล่องหนก็ได้นะฮะ แต่มันจะดูแปลกๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมี text stroke นะ เออถ้าเกิดว่าคุณใช้ text stroke มันจะดูแปลกๆ ซึ่งมันก็เป็นข้อบกพร่องของทาง Roblox เอง text x alignment ตรงนี้นะครับ ก็คือในแกน x เนี่ยอยากจะให้ text มันอยู่ตรงไหน ผมก็จะปรับให้มันเป็นเล็กเล็กลงแบบนี้ก่อน ดั้งเดิมมันก็จะเป็น center นะครับ ก็คือตรงกลางนั่นเองในแกน x นะ แต่ถ้าอยากให้มันชิดซ้ายนะฮะ ก็ปรับเป็น left นะ เห็นไหมชิดซ้ายแล้ว แล้วก็มี right นะ ซึ่งชิดขวานั่นเองนะ ก็จะเป็น center ไว้ก่อน text y alignment ก็คือแกน y ของมันนะ อยากให้มันอยู่ข้างบนก็เป็น top นะข้างล่างสุดก็เป็น bottom เดี๋ยวเอาเป็น center เหมือนเดิม ประมาณนี้นะครับ ในคลิปนี้เป็นคลิปผมไม่รู้ว่าสั้นหรือยาวนะ เพราะว่าผมพูดเร็วมากๆ ในคลิปนี้ผมก็ได้สอนไปใน property ของทั้งเฟรมแล้วก็ทั้งตัว TextLabel ก็ได้สอนไปหลายอัน แล้วผมก็รีบสอนมากๆ เพราะว่าผมไม่ค่อยเหลือเวลาแล้ว อยากจะให้มันรวบรัดให้ได้มากที่สุดนะ ถ้าใครอยากจะเรียนแบบละเอียดจริงๆ แบบผมสอนช้าจริงๆอ่ะ สอนแบบละเอียดมากๆอ่ะ ก็ให้ทุกคนดูคลิปแนะนำ Scripter School นะฮะ ซึ่งใน Scripter School นั้นเนี่ยผมก็มีคอร์สต่างๆ มากมายนะฮะ แล้วก็มีคอร์สที่สอนทำ GUI ด้วยนะผม ซึ่งอันเนี้ยเป็นคลิปฟรีเฉยๆนะ แต่ใน Scripter School เนี่ยนะเป็นคลิปพรีเมียมแล้วนะเป็นคลิปที่ผมสอนเฉพาะกลุ่มคนเท่านั้นนะครับ แล้วก็ Scripter School ตอนนี้นะฮะมีคนมาสมัครเรียนเนี่ยรวมกันทั้งสิ้น 300 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 300 คน ใครที่อยากมาสร้างสังคมในนั้นนะฮะ คุณจะได้เจอกับ Scripter ที่สไตล์การเขียนสคริปต์คล้ายๆกับผมประมาณ 300 คนที่เรียนโดยตรงจากผม 300 คนเยอะมากๆ ใครที่สนใจ Scripter School นะฮะ ก็ไปดูคลิปแนะนำ Scripter School ก่อนนะฮะ แล้วค่อยตัดสินใจอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ